ของหลุยมันเขียนไม่ใช่เหรอ
เขียนได้หรอ
มันน่าจะ ไม่มันจะเขียนแค่ต่อเมื่อเป็น hunter ที่ไม่เคยเจอ อ๋อ
อ๋อ
ใช่ โอ้หนึ่งในเนเมซิสเอ้ยหนึ่งใน Resident Evil
นั่นเดี๋ยวกำลังจะเปิดเลย
โอ้
<laughs>
ทีหน้า
เฮ้ย
อ่านี่มันสิ ไม่จริง
ไม่เกอร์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 
มันมีเห็นต้นเกมปะเนี่ยมันมาหากูเลยอะ
พี่ก็มีความรู้สึกแบบนั้น
เป็นไปได้มันเป็นเปิร์ก
จริงตรง
ไม่เจอไม่เจอแปลว่าไม่มี
ตรงนี้มีเครื่องนี่หว่า
เครื่องอยู่ไหนวะหาไม่
แต่เครื่องล็อกไอสัตว์ ไปตึกหลักแล้วกันเอ้ยไม่ใช่บ้านเล็ก บ้านเล็กทำอะไรอ่ะ
คุยกล่องไง ไม่เคยเห็นหรอ
เฮ้ย ไม่เคยบ้านเล็กไม่มีด้วยไม่มีเครื่องไม่มีเฮียนั้น
ติ๊กหลักจ๋า
กูเอ๊ะ
เครื่องไปไหนหมดเนี่ย
เอ๊ะ กูใจไม่ค่อยดีเหมือนเขาอยู่ทางนี้เลย
เหมือนเขาอยู่บ้านเลยนะกูเห็นอยู่
เหมือนกัน รู้สึกว่าโดน
รู้สึกว่าโดน
<laughs> ไม่รู้สึกนะขามุมครึ่งขนาดนี้โอ้นั่นไง
เข้าตรงกลางแล้วเข้าตรงกลางแล้ว
เห็นหัวคนอยู่แถวนั้น
เราเจอเครื่องอะไรใกล้ๆกลาง
ผม
ว้าย <laughs> ช่วยด้วย
เอา
เต็ม
ค่ะ
แล้วไป
หลัก
ไม่อยู่แล้ว
ทำไมมันหนีไปหาคนนั้นล่ะ
กูไม่อยู่แล้วกูไม่อยู่แล้วค่ะ
เข้าแบบนี้เหรอเข้าตรงกลางแล้วนึกว่ามาจูตรงกลางทำไมมันมาเป็นตัวเลย
ถ้าเข้าตรงกลางแล้วก็พูดอยู่
ไม่อยู่แล้วค่ะ
ก็นึกว่าจะมาเข้ามาจูตรงกลางอะ
ก็นี่คือตรงกลาง
ก็นึกว่าถ้ามาจูตรงกลางไม่คิดว่าจะปล่อยให้ killer มาตรงกลางแบบเดินขึ้นมาข้างบนน่ะ
เออ
ไม่แล้ว
ที่เราต้องพูดเลยนะตรงกลางตรงกลางชั้นสองตรงกลางชั้นสาม
เออ
เออเกมที่ดี
เอ๊ะ
เอ๊ะ
เอ๊ะเอ๊ะทำไม
เอ๊ะ
มันเสียงหัวใจดังจัง
คิดไปเอง
ไม่เป็นไรนะเราจะสานต่อเครื่องนั้นเอง
โอ้โอ้กูไม่ได้คิดไปเอง
ถือว่าเป็นการแลกกันกับไอเกม The Unknown นะ
อ้าว
อ่า
มันไม่หลุดอ่ะ
ไม่หลุดอ่ะ
หน่อยไม่หลุดพี่
หลุดเหรอ
ไม่มันไม่หลุดหมายถึงมันส่องไฟไม่หลุดใช่ไหม
มันพับแล้วพับไม้ไม่หลุดทำไมกัน
ออกพับไม้ไม่หลุดน่าจะเร็วไป
จริงเหรอ
อ๋อเออเออแต่ขอเครื่องล็อก
มีก็ขอเครื่องล็อกอีกแล้วเยอะจังวะ
วายกูไหมเนี่ย
ทำไมทุกคนถึงมี perk นี้
ไม่ยังไม่ใช่หลังกู
จริงทำไมเจอถึงแต่คนที่เอา perk ดีมาไม่เข้าใจ perk อื่นมีตั้งเยอะมึงไม่เล่น
โอ้ยติด
perk อื่นกันเลยมั้ง
ขอโทษที่ลากมาแต่ว่ากำลังจะไปตรงอื่นแล้วรอแป๊บนึง
ที่ต้องอยากช่วยอีกแล้ว
พี่ไม่ค่อยแน่ใจว่าพี่จะได้ช่วยเพราะเขาก็จูกันอยู่ข้างๆกันอ่าได้ช่วยแล้วล่ะสบายใจ
โอ้ย
ได้ช่วยหลานพอลิวีโดนอุ้ม
<laughs> อืมสวัสดีจ้าหยอกลงมา
ช่วยด้วย
วิ่งกันเถอะ
วิ่งเถอะวิ่งเถอะ
วิ่งนะวิ่งนะแฮมทาโร
โอ้ตัวนี้มาแตกรัวๆ เราช่วยริวรอบสองแล้วกันนะ
รอดสองอะไรนะพี่
เออ มารอไปช่วยคนรอบสอง
อ๋อได้ยินว่ารอดสองแหมทำนาย
ช่วยริว
มันเงยหน้ามองหลุยอ่ะ
ซะเลย
<laughs>
มันเงยหน้ามองหลุยอ่ะ
จริงเหรอน่ารักมากนะ
<laughs>
วัด เฝ้าทำไมเฝ้าทำไมอีสัตว์เฝ้าทำไม
เฝ้าไกลมากช่วยด้วย เฝ้าไกลมากพี่มองกูขนาดนี้
หลุยระวังนะวัดเฝ้า
ใช่ใช่หรือตั้งใจรั่วให้อยู่
ไปไหนไปไหนขึ้นข้างบนขึ้นข้างบนแล้วขึ้นข้างบน
โอเคโอเคกามี
จริงปะ
ใช่ใช่ใช่ ใช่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 
แล้วหล่อนไปทำครัวอะไรข้างบนอ่ะ
แล้วทำไมถึงอยู่ตรงนั้นน่ะ
อ๋อหล่อนไปทำครัวอะไรข้างบนวะ
นี่มันเรื่องบ้าอะไรเนี่ยโปเกมอน
บริษัทเครื่อง
โปเกมอน
โปเกมอนโปเกมอน
โปเกมอน
เขาไม่สนใจ
โปเกมอนไปผิดทางลูกหันอยู่ทางนู้น
โปเกมอนโอ้ยเฮ้ยเขาพุ่งไปไหนนักหนาเลยกูเลยอ้า
ไอพี่เนี่ย
โปเกมอน
แล้วอะไรวะแล้วเครื่องไหนที่มันปั่นใกล้เสร็จเนี่ย เอาโปเกมอนเร็วโปเกมอน
คือโปเกมอนเอาแทงหลัง
ถ้าแทงไม่โดนโกรธ
จริง
โอ้โห
เออโปเกมอนเข้าบ้านเล็กโปเกมอนเข้าบ้านเล็ก
โอ้โห ตรงนี้มีหน้าต่างหรือทางเข้าไปอ่ะ
โปเกมอนจะโดนต่อแน่
โอ้โห
What
อ้าวอ้าวโปเกมอน
แล้วทำไมเจ้าของโปเกมอนโดน
โปเกมอนโปเกมอนโปเกมอน
โชคดีนะโชคดี
มันก็ปากูไปมันทิ้ง มันไม่ทิ้งมันไม่ทิ้ง มันไม่ทิ้งมันไม่เคยทิ้ง ไม่ใช่กูด้วยกูอยู่ตรงหลังกูอยู่ตรงหลัง
ไม่เข้าใจ
โปเกมอนใช้ไม่ค่อยคุ้มเลยว่ะกูไม่ได้จุกต่อด้วยซ้ำ
ไล่กันอยู่ตรงไหนวะ พอเห็นแล้ว
มัน
ว้ายไม่ได้ไล่ดีหว่า
อ้าวอะไรวะนะกูงง แท้
What the fuck
ไม่ได้ไล่ดีหว่า
ไม่เข้าใจ
ดีนะพาไม่โดนเลย
ไม่เข้าใจอะไรเลยช่วยกูด้วย
เราฮิวกันไหม
มันอยู่มันก็โผล่มาจากไหนไม่รู้อ่ะ
ฮิวมันเนอร์
เดี๋ยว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 
แล้วกลับมาหาทำไมก็จุกอยู่ก็เห็นอยู่
เห็นไงแต่ว่าอยากได้ไงคนไม่อยากได้อย่าพุ่ง
โอ๊ย
ก่อนใจเย็นนะใจเย็นนะ
ไอ้จะพุ่งเขาพุ่งเลย
เอ๊ะ
ใจเย็นนะ
เดี๋ยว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 
เอ๊ะ
เดี๋ยวทุกคนอยู่ตรงนี้เหรอ
เอ๊ะ
โอ้ไม่ก็
ไม่ได้ตั้งใจ
พี่รีบบอกให้รีบบอกให้รีบบอกให้
รอดยังไงล่ะจะรอดยังไงล่ะ
รีบบอกให้
ไม่เข้าใจ
คนอยู่ไหน
เราโชคดี
คืออะไรวะ
กัน
โชคดีหลังจากนี้โชคดี
ทุกคนอยู่ไหนกันเดี๋ยวบอกให้
สวัสดีค่ะ
อย่าต้องเรียกให้ลากมาเมื่อกี้เลยให้เป๊ะ
นิดเดียวกันได้เลย
อ้าว
โอ้
ไล่ตรงไหนวะเนี่ยทำไมเสียง
กูไปปั่นที่ไหน
บ้านเล็ก
หัวใจขึ้น
ต่อดี
บ้านเล็กบ้านเล็กบ้านเล็ก
มาหาไม่เจอ
อ๋อบ้านเล็กก่อนงั้นกลับไปปั่นแล้วกัน
บ้านเล็ก ทุกคนอยู่บ้านเล็กทุกคนอยู่บ้านเล็ก วายกูวายกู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 ลาออกกูลาออกทุกคนไปปัดทุกคนไปปัดขอโทษขอโทษที่ทำตัวไม่น่ารักมันเป็นเฮี้ยอะไรวะนะ
แล้วทำไม
พี่เบส
มันกลับ ไปตรงนั้นมันกลับไปตรงนั้นระวังนะ
พี่เบสเราเจ็บคู่พี่เบสอย่าเข้ามา
หรือต้องการยาปฏิชีวนะ
ว้าย ไอ้เหี้ย
ไปหากล่องสิลูก
เหี้ยอะไรวะเนี่ย
ไอ้เหี้ยเออโอ๊ยมันก้าวข้ามอ่ะ
หาที่ เสียโปเกมอนกูตายแล้ว
เฮ้ยรับหน่อย
ดี
ลุย
วิ่งหนี
ไม่นะ
ลุยแดง กูติด
ไอ้
ไล่ใครวะงง
ลุย
เมื่อกี้
ไอ้
ไป
ริว
ลุยจะ
ทั่วไล่หลุยแล้ว
วิ่ง
ตาย
ไล่หลุยแล้ว
ลุยอย่าโดนพุ่งนะ พอดีโปเกมอน หิวไปลูก
นิววิ่งเร็วเร็วกำลังจะเข้าไม้แล้วหลุยก็เดินสวนกับริวตรงไม้ตรงนั้นพอดีเลยฮะ
พยายามจะพุ่งใส่หลุยให้ได้เลย
ใช่ใช่ใช่เราอยากให้พี่มาบล็อกป่ะ
ถือว่าควรนะ
ไม่ต้องไม่เป็นไร
อยู่ไหนอะ
ไหวไปไหวชิวๆเลยเนี่ยตอนเนี้ย
โอเค โอเค
มันน่าโง่มากนะ
มันเล่นงงๆอ่ะ
มันน่าโง่มากนะ
ใช่นี่ไงโดนตัดหน้าไปดิ
พี่เห็นแล้วพี่เห็นแล้ว
อ่ะให้แจกแสดงบึ้มไป ตาบอดได้ไม่ได้เอากันตาบอดมา
ฮะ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 
เดี๋ยว ดิวดิว
แล้วมาเปลี่ยนเหรอโยนเปลี่ยนทำไม
ฮะ ฮะ
เปลี่ยน choice เปลี่ยน choice เปลี่ยน
อะไรเนี่ยโปเกมอนไม่พร้อม
choice โปเกมอนไม่พร้อม
ไม่ อะ
โอ้ยเมาทั้งคนเล่นเมาทั้ง hunter เลยช่วยด้วย
ช่วยด้วยกูจะไปไม่ถึงไม้กูไปไม่ถึงไม้แน่ๆโอ้ย
เออไปไม่ถึงหมายจริงด้วย
เก่งมากเลย
ไม้อยู่ข้างหน้านั่นเอง
วันนี้เอาเข็มไหม
เมาเมา
คือทุกที่ที่เราจะไปมันมีหน้าต่างแค่บานเดียวแล้วริวแบบถ้ากูไปแล้วกูจะรอดเหรอ
วิ่ง วิ่ง อย่านะอย่านะอย่าทำกูเลยอย่าพุ่งมาทางนี้นบนบนบโอเคพุ่งมาใส่เบส
มา
เก่งมาก
โปเกมอน
เออไม่มีแล้ว
หลุมหิว
โปเกมอนเอาเข็มไปนะโอเคไหม
อ๋อโอเคโอเคดีเลย
โปเกมอนเอาเข็มไป
มันไม่กลับมาเหรอ
ดีเลยดีเลย
เปลี่ยนแล้ว
ไปดีกว่า
มันตีหัวเบสต่างหาก
เปลี่ยนเก่ง
โอเคงั้นปั่นต่อดีกว่า
อย่า อย่าคุณพี่ คุณพี่อย่า
อย่าลืมใช้สเปรย์นะลูก
โอ้ โอ้ไม้ปิดแล้วโอ้ไม้ปิดแล้ว
อ๋อ
เปลี่ยนละ
<laughs>
เปลี่ยนละ เปลี่ยนละ
สวัสดี
ไล่ตรงไหนวะ
เหมือนแม่เลย
มาตรงนี้มาตรงนี้ที
เฮ้ยไม่โดน
What กูถึงมันตายโอ้โอ้โอ้ชิต
เครื่องอยู่ไหน
ไอเบสตายในสามไม่ตายในสองยังไม่ตาย
เอา เอา เอา
หนึ่งยังไม่ตาย
พี่เฟกนิว
fake news ครับ fake news มันโดดหน้าต่างข้ามตามแล้วมันพุ่ง ไม่ตายไม่ตายยังไม่ตาย
อันนี้คือริวกับพี่เติ้ลปั่นเครื่องเดียวกันไหม
หนู
ไม่ไม่ โดนตีทะลุไป
โอเคงั้นปั่นกันไปเลยช่วยเพราะว่าจะได้ไม่เสียเวลา
ไม่
พี่น่าจะไม่ได้ปั่นต่อมันอยู่กับข้าวพี่เลย
โอเค
โอ้ยเครื่องระเบิด
โล
คาถานินจาริเบคก้าต้องหน
โอชิต
<laughs>
โอชิต โอชิต
<laughs>
นบนบอยาพุ่ง
นบที่คนไทยไหมอะพี่
เร็ว นพวัฒน์
อ๋อฮะ คนไทยแหละเฮ้ย
เขากลับไปแล้วคนไทยแหละ
นพวัฒ น์รู้จักแต่นพดลนะ
จริง นพดลคือใครอะ
ไม่แน่ใจเหมือนกันเป็นคุณหูเฉย
ตรงนั้นคืออะไรอ่ะ
เขากลับไปซ้ำระวัง
แสงมันจ้ามากเลยตรงนั้นน่ะ
สวัสดีฮะสวัสดีค่ะ
หลุย แบบมันไม่ค่อยปลอดภัย
อ๋อเขากลับมาทางนี้เขากลับมาซ้ำซ้ำจริงซ้ำเครื่อง
อ๋อ หิวไหม อ๋ออ๋อ
นี่แน่
คนละซ้ำนี่เอง
โอ้ยเจ็บ
ไหนอะหาไม่เจอ
เออหลุยเล่นตึก
ไปคือตึกกลางตึกกลางตึกกลางพับ
เล่นตึกหลักไป
อ๋อยังไม่ตายเหรอได้ยินเสียงกรีดเมื่อกี้ก็เลยนึกว่าล่วงแล้ว
แล้ว
ยัง
ใจเย็นๆรีบหรออยากให้ตายไวหรอ
มองหาศพใหญ่เลย <laughs> มองหาออร่าเลยนอนตรงไหนเมื่อกี้
ไม่แปลกว่ะตอนนี้หลุยมันไม่โดนล่าคนแรก
อยากให้ตายไวก็บอก
นั่นน่ะสิเราจะตายกันหมดแล้ว
คนนี้เสร็จแล้วว่า ระวังตะคอยนะ
ชิวๆ
โอ้โห
อี
กูจะบ้า
มันไปเครื่องคนเดียว
โอ้ ยไอ้เหี้ยไอเด็กเหี้ย
เครื่องกูจะเสร็จอยู่แล้ว
4% 4% 4%
มาแล้วมาแล้ว เขาไม่อยู่แถวนี้ใช่
มึงเป็นใครเห
4%
ไหม
รอ
หนัก นี่ไง
น้องกลับไปน้องเป็นเหี้ยเหรอวะ
นี่แหละ
ไม่เข้าใจ
น้อง
เครื่อง
กลับไป
เห็นกูแน่ๆเห็นกูชัวร์ๆเห็นกูแง่ๆกูไปไหนดีอะทีเนี้ย โดดแนๆตูดกู
ไอ้ม่อน มอนสู้
ปับ
เครื่องเสร็จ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 
ตันไปเลยหนึ่งที กูไม่วนด้วย
ริวมีอะดรีนาลีนไหม
ไม่มีไม่มี
โอเคกูจุดมันเลยแล้วกันนะ
แต่ยังไม่โดนแต่ยังไม่โดนมันไปไหนไม่รู้
กูจุดแล้ว
มันไปแล้ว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 
ไปไหน
ไปไหน
ไม่รู้
ไปไหน
มันไม่ไล่
ไม่รู้
ทำไมหัวใจดังจังวะ
จริง กูรู้สึกเหมือนมันไล่
อยู่นี่แหละ
ว้า
โอเคโอเค
สวัสดี
โอ้มีคนลงจากตึก
พอดีโอ้ ฮัลโหล
กำลังเปิดน่ะ
ไปประตูนั้นเปิด
ฉันฮิวอยู่ดีๆทำไมอยู่ฉันโดน
เขารักเธอ
ตูไม่ได้อยู่ตรงนี้เหรออ๋อตรงนั้น
กำลังจะไปอีกประตูหนึ่งให้
เย้
อ่า
โอเค กำลังไปอีกประตูหนึ่งสักครู่นะทุกคน ทำไมตรงนี้มันโล่งจังวะมันแลดูมีแต่ต้นไม้
ต้นไม้ใบหญ้าธรรมชาติเขียวขจี
เอิ่มเอิ่ม สักครู่นะอย่าเพิ่งนะอย่าเพิ่งช่วยกันนะใจเย็นนะ
ครับ
ได้เลยเนียนเนียน
โหแล้วหลุยมันแขวนกลางมันต้องเลือกมันจะไปประตูไหนอะ
เลยไปประตูที่
กูเนียนเหรอ
ถึงเหรอโอเคงั้นพี่ให้100ไหม100นะ
กูไม่เนียนสินะ
ร้อยเลยก็ได้
โอเค100นะร้อยนะ
เอ้าทำไมไม่เอากู กูไม่เนียน
โอเคเขาห่วงแหละ100เราวิ่งไป ทรงผมอีเซเวลเขาสวยเลย
เขาดูดูดิกอะไรเขาดูดิกดูดิกมากเลยอะ
เขาน่ารัก
เขาดูดิกไปมา
เฮียเจอตี้คอสี่อย่างเงี้ยแหละไอสัตว์คอสี่ที่แบบว่ากรีดกันเองไงเฮีย
ไม่ได้พูดอะไรที่มีประโยชน์เลย
ทุกคนอยู่ตรงนี้หรือยังอะ
อยู่ไกลมาก
ใช่อยู่แล้วสามคนเลย
อยู่แล้วอยู่แล้วอยู่แล้ว
เห็นทุกคนเห็นกูไหมทุกคนเห็นกูไหม
ไม่เห็น
ไม่เห็น
จริงปะจริงปะเนี่ย
อ๋อเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว
เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว
ไป
พี่เติ้ลโดนเท่าไหร่ดูมีโบลไทม์
อ้าวโดนอะไรก็ได้
เดี๋ยวโดนจริงด้วย
ประตูไหนอะหลุยนำไปสิ
มี
หลุยตูดเร็วหลุย ตูดเร็ว
เร็วเฮ้ยตัวเร็ว
หลุย โต
ยังไม่ตามพี่
เอ๋
ประตูกูอยู่ไหน
ตอนที่โดนตรงนี้
เราจะตายห่ากันทั้งหมดนะทุกคน โอเคไหมพี่อยู่ประตูแล้วพี่ไม่รับรู้
โอ้ฟากโอ้ฟาก
อ่ะ ต่อหน้าต่อตาเลย
โอ้ลาก่อนทำไมการรอดสี่ถึงได้ยากขนาดนี้กันนะ
เราจะตาย
แล้วหายไปไหนคนนึงอะ
ไม่รู้เราจะไปอีกประตู
อยู่ประตูหนึ่งจ้า
<laughs> เหี้ยว่า
เขาตายแล้ว
เออตลกอะไรวะเนี่ย หลุดไหม
โอ้ ยชีวิตกูนะ
กูจะบอกยังไง
ช่วยด้วย
เธอไปบล็อกเธอไปบล็อกไป
กูจะบอกยังไง
ช่วยด้วย
เลยไป
ก็ได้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 อยู่ไหนเร็วอยู่ไหนลูก
อยู่หน้าประตู
แม่
ช่วยด้วย ช่วยดูด้วย
โอเคไม่เป็นไรไม่เป็นไรพี่ยังไม่เฟดพี่ยังไม่เฟดไปฮิวกันก่อนไปฮิวกันก่อน
โอ้ ขอบคุณ
มาอยู่มาอยู่มา regroup regroup regroup
ดูอยู่ให้ลุยเดี๋ยวติดสองอันเนี่ย
I'm coming
พี่เบสพระเอกโอ้ไม่
ไประวังไประวัง
โอเคฉันไปช่วยเลยแล้วกันมันไม่น่าฮิว
เขาเฝ้าเขาเฝ้าเขาเฝ้าฮิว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 เขาเฝ้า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 เออเขาเฝ้าฮิวเลยฮิวเลย
ลุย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 ให้
เอามา
เออเป็นอ้อมไปอ้อมไปอ้อมแบบอ้อมแบบอ้อมแบบ
เอาโอ
คือยังไงวะ
เคโอเคโอเค
เขาไปไล่เขาไปไล่ที่เขาไปไปไป
ไม่เขาไม่ไล่เขาไม่ไล่เขาไม่ไล่
ก็อะไรที
เขาไปไล่เขาไปไล่เขาไปไล่เขาจะพุ่ง
หลบดีๆหลบดีๆหลบดีๆดูดีๆดูดีๆหรือไปขวาหรือไปซ้ายหรือไป
ไปจริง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 ดูดูดูกันดีๆอย่างนั้นแล้วกันนะ
ลุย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 
ขวาหรือไปขวา มาหลบ
เขาจะไล่เขาไม่ยัง ลุยเราจะติดกันสองคน
กู4% ได้ไหม
ลุยลุยลุย
เบสโอ้เบสเบสวิ่งมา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 
บล็อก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 เร็วบล็อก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 เร็ว
ไอ้เหี้ยเอ้ยอะไรวะเนี่ย
ลุย
ยังไงริวก็ต้องหลุดยังไงริวก็ต้องหลุดยังไงริวก็ต้องหลุด
ลุยหลุดไปแล้วรอบหนึ่งโอ้ไม่ตะขออยู่ข้างหน้ากูเลย
เหี้ยแล้วอันนี้คือชิบหายแล้วคือเราต้องพุ่งเราต้องหลบพุ่งเขาให้ได้ถูกไหม
โอเคมันตี
ทำไมเล่นเกมมันถึงได้เหนื่อยขนาดนี้
สุดท้ายมันก็กลับไปที่ริววี่อยู่ดี
โอเคกลับไปที่เดิมก็ได้เหี้ยเอ้ย
ทำไมกัน
ริววี่ออกไม่ทันนะลูก
อะไรวะเนี่ย เต็มตัวเลย
เกมไม่ดี ทันไหมเบสเบส เบส
ทันไหม
เบส
อะไรนะพี่
เดี๋ยวรอไปช่วยคนรอบสอง
อ๋อดีว่ารอดสองแหมทำนายซะเลย
เบสริว
มองหลุยอ่ะ ปัญหาไม่ใช่โดนมันฆ่าแล้วปัญหาคือจะโดนเอซิตี้จบหรือเปล่า
ตายนะนั่นเบสเบส
ทันไหมวะโดนเอซิตี้จบไหมเนี่ย
เกมที่วุ่นวายที่สุดพี่
โอ้ยอยากชอบเลย
อีกนิดเดียว
กูจะบ้าตายอะไรวะเนี่ย
ช่วยด้วย
ไม่ได้กลัวฮันตีแล้วโดนเอซิตี้จบไปแล้ว
เฮียฮันเตอร์บอกกูงงอยู่ๆก็ได้สองคน
ตอนแรกจะรอดสามไปเหลือสอง
<laughs> ไอ้เหี้ยรอดสี่มันยากจังวะ
ลาก่อน